ที่น้อยจอบต้องหอต้องหอยเด้
ครับสวัสดีฟันคืนฝากเป็นพญาตอนผู้เคยฟังทุกท่านอยู่เทิงบ้านทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นช่องไม้หนึ่งอีสานบาน่านะครับชุมชนของเฮาฝากไปถึงเจ้าหนึ่งอีสานเป็นคนบอกแม่นจะได้ฝากไว้แน่ขอไปลูกพ่อแม่เขามาอยู่ห้องบ้านขอเป็นบ้านหัวกระถางเมื่อในแฟนอาว่างมันบ่สวงในใจฝากสิพิงสลัมไปกล่อมใจซุ่มเจ้าครับมื้อนี้ครับดีเจหนึ่งได้มาถึงบ้านนะครับก็เลยว่าสิมากราบพ่อกราบแม่นะครับ
เนี่ย
พี่น้องปองไป
เอาพี่เอาพี่น้องเอา
พาลูกพาเมียมาบ้านแม่เนาะพี่น้องครับ ก็เลยสิมาขอพร พ่อแม่พี่น้องอีกช็อตหนึ่ง
เดี๋ยว เขาจะว่าเขาอยู่
ในช่อง YouTube
น้ำส่วนเจ้ากัน
นะครับ ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ ในช่องหนึ่งอีสานบ้านนานะครับ พี่น้องผมมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับ ก็เลยมาไหว้พ่อไหว้แม่พอดีได้เดินทางมาเบิ่งงานอยู่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ
บ่แม่นอุบลราชสีมาตัว
พี่น้องผม ก็เลยจะเข้าสู่พิธีนะครับ พี่น้องผมแอดมิน ขอกล่องชัดๆเลยเด้อนะครับ
เจ้าผู้บ่ได้ทายกินหาเด้อ
โอ้ใส่น้องเงินมันนะสิใส่ขันลงใหม่
ยืมเอายืมเอาจ้ายืมเอา
ใช้เงินใส่เงิน
มีคนลืมของกระเป๋าตังค์ไปใส่
โอ้ ตายหายจากบาทนอกไปน้องเนาะ
น้องใช้เนี่ย
ยายกิน
เออว่าเดี๋ยวพยเหรียญมันหลวงวงละมันยังถูจอย
ยับมาพี่
ลงชูหมูก็ได้ตัวนั้น
จับขันมือใหม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อพ่อแม่เอ๋ยวันศีลวันพระพร้อมทั้งวันแม่ผู้ขายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
ตั้งใจหัวรถไว้เลย
มาเมืองการเมืองงาน มามีคันลงใหม่มีปัจจัย
เยอะอยู่ว่าเอ้ย
งาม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 คืออะไร
นิดหน่อย มาขอพรพ่อแม่วันแม่แห่งชาติวันนี้
โอ้บอก
ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอยู่แต่ความไข่ยังมีเป็นลมโพลมใช่แก่ลูกและเต้าขอให้ลูกเต้าเจริญงอกงามในหน้าที่การงาน
จะ จ้าตัวอยู่ไหน
ไปตรงไหนมีคนหักคนหอมคนถือคนเครื่องสอบเมตตาในสงสารเด้อสาธุมาขอขมาพ่อแม่ที่มีบุรีบ่งามมาขอขมาพ่อแม่
เอ้ยเอ้ย
ขอพรนำพ่อนำแม่สาธุ
จ้าตัวดูเดือ หวานแล้วที่ เอ้ย
เอาให้ได้ปิ้งว่าวแล้วออกช่องได้ขี่การตัดออกได้
พูดเลยเลยไว้
ว่าแล้วเรียนบทโชว์อีกแล้ว
ให้ร่ำให้รวยเด้อหลายได้ทำคิดที่ใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองให้ไหลลำมาเทมาเด้อเงินคำดำเกี่ยวก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงคุณพระคุณเจ้ารักษาลูกหลานแม่ในความอยู่
เอานิ่งกินแตะบทโชว์เว้ย
สาธุ ครับนี่คือวิธีอีสานบ้านเฮาเนาะนะครับ อีสานบ้านเฮา
นี่นะเอา
มาขอกำลังใจจากพ่อจากแม่เวลาเฮาท้อเนาะ เวลาเฮาท้อเวลาเฮาเหนื่อยเฮาได้กลับบ้านกลับซองได้กิน กับข้าวอีสานบ้านเฮาก็ ภูมิใจอีกผู้หนึงครับผู้เห็นผู้อยู่พุ่นก็คือน้าบ่าวอันนี้ ผู้เพิ่นหาปูหาปลาเลี้ยงทั้งบ้านนี่ละ อันนี้เซียนปลา
พอได้อยู่ได้
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวหนึ่งอีสานสิลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปหาปลาไปล่องไปใส่เบ็ดใส่ก้างต่างๆนานาเบิ่งไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเบิ่งก็ล่องเบิ่งเนาะแอดมินโอ๊ตเนาะ เฮาก็มาฮอดมาบ้านเฮาตรงนี้
นั่งนั่งนั่ง
อันนี้ก็ดีใจพอ
ดีใจ
ดีใจ
โอเค
เราดีใจ
บ้าบ่ลูกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราดีใจอยู่
อันนี้ก็มื้ออื่น แล้วก็มีรายการอยู่สองรายการก็คือว่าหนึ่งเฮาไปใส่หมอง
บ่แม่นไร
แล้วก็รายการหนึ่งก็คือไปใส่เบ็ด รายการสามพร้อมเนาะบ่เบี้ยวเนาะรายการสามก็คือไปเอาต่อ
เพราะว่า
เดี๋ยวสิ
เอาต่อก็มี
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวโซ่สดๆให้เห็นแบบอันนี้เลย
สิลงช่องให้
บ่ครั้งก็เอาไว้แล้วห้าห้างหนึ่ง
วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องผม
พ่ออายุอันนี้นะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ ฝนก็ตก ตกเรื่อยแม่นบ่ล่ะ
ตกคู่มื้อ
ฝนก็ตกลง ตกคู่มื้อ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน
น้ำ
เดี๋ยวหนึ่งอีสานสิพาไปเบิ่งข้าว ไปเบิ่งไฮ่นาตากล้าที่ดำไว้
โอ้ยบ่
แล้วก็ถนนหนทางเป็นจังได แล้วก็
อยู่ไว้
ส่วน เดี๋ยวหนึ่งอีสานขอตัดต่อไว้ช่วงนี้ มื้อเช้าพ้อกันที่ว่าทุ่งนาหนึ่งอีสานครับผม สวัสดีครับ
กินเหล้ายังว่ากินเหล้ายังว่ากินเหล้า